สินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินจากธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านปฐมภายในสวนสามพรานจังหวัดนครปฐมเพื่อติดตามกันต่อว่าผลผลิตแปรรูปขั้นต้นจากพืชสมุนไพรพื้นถิ่นที่ได้เห็นตั้งแต่ต้นทางคือการปลูกและเก็บเกี่ยว มาถึงกลางทางคือการแปรรูปอย่างง่ายๆจากจังหวัดระยองนั้น เมื่อเดินทางมาถึงปลายทางที่จังหวัดนครปฐมแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ครับ
เราได้วัตถุดิบจากทางลูฟาร่าค่ะ เราก็จะมาทำแปรรูปเป็นในเรื่องของสารสกัด อย่างวันนี้ที่เรามีอยู่ก็จะมีเป็นพวกแร้วหอมกับว่านสาวหลงค่ะ ก็ จะมีโดยการใช้หมักเป็นตัวกลีเซอรีนค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ที่ทางปตทจีซีให้การสนับสนุนเราด้วยในเรื่องของการใช้กลีเซอรีนด้วยค่ะ
อืมครับ อันนี้
อันนี้ว่านสาวหลงค่ะ ก่อนที่เราจะทำเครื่องสำอางค่ะพวกแชมพู shower gel เราก็จะได้สารสกัดตัวนี้ค่ะ แล้วก็ส่งเข้าทางโรงงานในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ก็จริงที่นี่เราอยู่ในหมู่บ้านปฐมใช่ไหมครับ หมู่บ้านปฐมเนี่ยมีจริงสองเอ่อสองอย่างที่เราทำที่นี่หนึ่งคือเป็นเหมือนโรงงานเปิดของเรานะครับที่ที่เป็นแปรรูปขั้นต้นก่อนเข้าโรงงาน จี เอ็ม พี ที่หมู่บ้านปฐมนะครับเราเน้นเรื่องเวิร์กช็อปนะครับหนึ่ง เอ่อเวลาแขกมานักเรียนนักศึกษาเอ่อครอบครัวมาเนี่ยเราอยากให้เห็นถึงเวิร์กช็อปที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับเอ่อมาดูที่นี่ได้นะเอ่อว่าสกัดยังไงเอ่อแปรรูปวัตถุดิบยังไงก่อนเข้าโรงงาน จี เอ็ม พี ของเรานะครับเอ่อจุดนี้อีกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยวัตถุประสงค์คืออยากให้เห็นถึง traceability กับ transparency ของแบรนด์ปฐม traceability ก็คือการที่เราเห็นวัตถุดิบเชื่อมโยงของต้นน้ำได้ ใครปลูกอะไรเรารู้มาจากไหน
ค่ะ
นะครับเอ่อให้ความสำคัญตรงนี้ transparency ก็คือความโปร่งใสของแบรนด์ว่าไปเรียนรู้ได้ที่ฟาร์มหรือที่ต้นน้ำเนี่ยว่าปลูกยังไง มาดูที่หมู่บ้านแปรรูปยังไง จะได้มีความมั่นใจในแบรนด์ว่าอะไรมาจากไหนใครผลิตนะครับเป็นมายังไงครับ
เรามากันต่อที่โรงงานผลิตของปฐม Organic Living กันเลยครับ ซึ่งที่นี่ก็มีมาตรฐานที่เข้มงวดในเรื่องของความสะอาดและปลอดภัยของระบบการผลิตตั้งแต่เริ่มเข้าไปในโรงงานกันเลยครับ
จากที่เรารับวัตถุดิบจากลูฟาร่านะครับจะมีทั้งน้ำกลั่นมีสารสกัดนะครับที่ระยองเขาจะแปรรูปมาให้เราก่อน เราจะพาเข้าโรงงาน จี เอ็ม พี ของเรานะครับ
งั้นเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูขั้นตอนกระบวนการทำงานของเราเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างเชิญค่ะ
ครับ
ก็ จากห้องแรกนะคะเราก็จะรับวัตถุดิบแล้วก็จะมี คิว ซี ในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานของที่สเปคที่เราตั้งเอาไว้นะคะหลังจากที่เรารับวัตถุดิบได้เรียบร้อยแล้วค่ะเราจะมีในเรื่องของการชั่งนะคะก่อนที่เราจะไปผสมนะคะก็จะมีห้องชั่งอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ
ครับ คือตามระบบโรงงานวัตถุดิบจะเข้ามาทางเดียวนะครับเข้ามาจากด้านนอกแล้วเข้ามาวน ตามห้องของโรงงานไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ห้องผสม
แล้วก็จะมีเป็นห้องสำหรับชั่งวัตถุดิบนะคะก่อนที่จะทำการผสมค่ะก็เราจะมีในเรื่องของการตั้งสูตรในการทำพวกแชมพู shower gel body lotion แล้วก็ตัว hand wash นะคะที่เราได้ตั้งสูตรเอาไว้นะคะก็จะมีชั่งในเรื่องของพวกสารสกัดต่างๆน้ำกลั่นต่างๆที่เรารับมาจากทางลูฟาร่าแล้วก็จะมีส่วนผสมอื่นๆที่เราจะต้องใช้ในการทำให้เป็นตัวแชมพูหรือ shower gel อย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากที่ได้ตัววัตถุดิบเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็จะเป็นห้องผสมค่ะของเรานะคะ ซึ่งในส่วนห้องนี้เราจะมีในเรื่องของการผสมพวกแชมพู shower gel body lotion แล้วก็ตัว hand wash นะคะในระหว่างการทำงานค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่ คิว ซี คอยตรวจสอบกระบวนการทำงานทั้งหมดเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของระบบ จี เอ็ม พี นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ากระบวนการทำงานของเราทุกอย่างมีการตรวจสอบ ตลอดเวลานะคะ หลังจากที่ได้ตัวผลิตภัณฑ์ที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะส่งเข้าห้องบรรจุค่ะ ซึ่งในกระบวนการบรรจุก็เหมือนกันค่ะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของ คิว ซี คอยตรวจสอบคุณภาพนะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยควบคุมคุณภาพ คิว เอ คอยมาดูตรวจสอบกระบวนการทำงานด้วยเหมือนกันซึ่งในการทำงานทุกกระบวนการของเราจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของ จี เอ็ม พี ที่ระบุเอาไว้เรียบร้อยค่ะหลังจากที่เราบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะทำตัวผลิตภัณฑ์นะคะส่งต่อในเรื่องของการติดฉลากนะคะอาจจะมีในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพทุกอย่างเราจะมีมาตรฐานในการทำงานทุกกระบวนการของเราเลยค่ะ
เรากลับมาพูดคุยกับดรคงกระพันแห่งบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี ซี กันต่อ ถึงบทบาทสำคัญในการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการพัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ไทย ภายใต้แนวคิดออร์แกนิกและ Circular Living ครับ
ครับตอนเราเริ่ม ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ลูฟาร่ากับทางชุมชนหนองแฟบเนี่ยนะครับ เราก็ได้มีการนำนวัตกรรมนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการผลิตเคมีภัณฑ์เนี่ยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผลิตออกมานี่ก็คือพวกสบู่แชมพูอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเราก็ช่วยพัฒนาสูตรผลิตนะครับให้กับทางชุมชน ในขณะเดียวกันเนี่ยผลิตออกมาแล้วก็ต้องมีภาชนะมีบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมครับทาง จี ซี เนี่ยก็ทำพวกโพลิเมอร์พวกพลาสติกอยู่แล้วนะฮะก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมาช่วยกันพัฒนานะให้ให้แพ็กเกจหรือบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันน่าสนใจ ครับ
นอกจากนั้นแล้วทาง จี ซี ยังได้ช่วยในเรื่อง Loop Connecting ประสานกับองค์กรอื่นๆ ในการส่งเสริมการตลาดด้วย ช่วยขยายความสำคัญของเรื่องนี้หน่อยครับในการทำงานประสานร่วมกันจากต้นทางกลางทางจนถึงปลายทางทำให้เห็นถึงประโยชน์หรือข้อดีในเรื่องใดบ้างครับ
โครงการนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะที่จะสร้าง ความมีส่วนร่วมของหลายๆภาคส่วนในสังคมไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะฮะแล้วก็เป็นองค์กรใหญ่ๆอย่าง จี ซี หรือทางปฐมเองนะฮะซึ่งอยู่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่คนละ อุตสาหกรรมกันเลยนะอยู่ในคนละธุรกิจ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าในสังคมไทยนะฮะถ้าเราร่วมมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทางปลายทางกลางทางเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดได้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งมันจะไม่เป็นสองและมันจะเป็นสาม สี่เพราะว่าเราจะร่วมกันขยายผลได้ในอนาคตต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ
โครงการนี้สามารถผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหาในเรื่องใด และจะสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีขึ้นสำหรับทุกคนได้อย่างไรครับ
คือเรามองว่าไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะฮะกลุ่มเล็กๆหรือว่าชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับ ของเมืองไทยเนี่ยมีของดีๆมากมายนะครับอาจจะมีไอเดียดีๆอาจจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะแต่จะขาดโอกาสนะฮะถ้าองค์กรใหญ่ๆเนี่ยพยายามหันมามองนะครับแล้วก็หาโอกาสเอาที่ใกล้ตัวนะฮะอย่าง จี ซี เนี่ยก็เริ่มต้นจากระยองใช่ไหมเป็นบ้านของเราเนี่ยเราก็เข้าหาทางชุมชนทางเกษตรกรเนี่ยเราก็จะรับทราบว่าเขามีของอะไรดีๆอยู่บ้างใช่ไหมฮะเราก็มีความคิดดีๆมีนวัตกรรมก็มาช่วยต่อยอดมี connection มีตลาดที่ดีนะฮะก็ร่วมกันมาแล้วก็ต่อยอดให้เขานะฮะโดยสรุปเนี่ยเราก็จะสร้างโอกาสนะครับให้ไอเดียแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีอยู่ในเมืองไทยมากมายเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาสู่ตลาดแล้วก็ขยายตลาดสร้างสเกลสร้างคุณภาพที่ดีให้กับชีวิตของ ชุมชนของเราได้นะครับ
เมื่อองค์กรขนาดใหญ่ที่มีพลังและศักยภาพในการผลิต มองเห็นความสำคัญขององค์กรที่เล็กกว่า อย่างกลุ่มชาวบ้าน หรือวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ต่างๆ แล้วเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือในส่วนที่ยังขาดไป เพิ่มศักยภาพการทำงานของชุมชน โดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีระดับสูง และองค์ความรู้ที่มีอยู่ เข้ามาพัฒนาและทำงานร่วมกัน ตั้งแต่ต้นทางไปถึงกลางทาง จนจบที่ปลายทาง ซึ่งนี่เองคือหัวใจสำคัญที่สร้างการเปลี่ยนแปลง และมอบคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้คนในสังคม ไม่เพียงผู้ผลิตเท่านั้นครับ ที่มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ผู้บริโภคทุกคนก็ได้รับผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพ ที่มากไปกว่านั้นคือ เราทุกคนได้มีส่วนร่วมในการดูแลธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกับการรักษาสมดุลของโลกใบนี้ไว้ด้วยกันนั่นเองครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางททบห้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ